สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีทำขากระบอกให้เป็นขาเดฟกันค่ะ เราจะวัดช่วงข้างตะเข็บนะคะ จากเอวมาถึงความยาวกางเกงที่เราต้องการ แล้วใช้ชอล์กขีดไว้ เหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นวัดปลายกางเกงว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ขีดเส้นความยาวกางเกง กางเกงตัวนี้ลูกค้าต้องการให้ตัดความยาวด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นขาเดฟ เสร็จแล้วให้เลาะตะเข็บชายกางเกงออกทั้งสองข้างนะคะ จากเส้นความยาวกางเกง เราวัดออกมาเท่ากับความใหญ่ของตะเข็บที่เราต้องการค่ะ แล้วขีดเส้น เราทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ตะเข็บที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีความสม่ำเสมอเท่ากันค่ะพอเราวัดตะเข็บแล้วนะคะ เราก็จะตัดเศษผ้าที่เหลือนะคะเรามาเริ่มทำขาเดฟกันค่ะ กางเกงตัวนี้รอบปลายขา สิบห้า นิ้วนะคะ แต่ว่าเราจะทำเดฟให้เหลือแค่ สิบสอง นิ้วค่ะ เราจะเริ่มทำตะเข็บใต้ท้องขาก่อนนะคะ ปลายขากางเกงวัดเข้ามาเท่าที่เราต้องการที่จะเก็บเข้านะคะ จากโคนขาเราจะค่อยๆไล่เส้นลงมาให้ขนานกับตะเข็บเดิมนะคะ แต่ให้มาจบกับปลายขาที่เราต้องการเก็บเข้าค่ะ จะใช้เข็มหมุดกัดหรือว่าจะใช้เนาก็ได้นะคะสำหรับมือใหม่ เราจะเริ่มเย็บจากสะโพกลงมาจบที่ปลายขานะคะ ทั้งสองข้าง เพราะว่าเราจะไม่เราจะไม่เย็บจากปลายขาเข้าไปหาสะโพกนะคะ หรือก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะคะ ไม่ว่ากัน เวลาที่เราเย็บเราต้องพยายามดึงตะเข็บผ้าให้ตึงเสมอกันนะคะ ไม่งั้นมันจะย่นค่ะ เย็บเสร็จแล้วให้เราเลาะตะเข็บเดิมออกนะคะ เอาไปรีดล้มตะเข็บหน่อยค่ะ ใครจะพับสอยหรือว่าใช้จักรเย็บก็ได้นะคะ ปลายขากางเกง กางเกงตัวนี้ของลูกค้าเราจะใช้พับสอยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กางเกงขาเดฟ